สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตู้แอร์ตัน ล้างแบบไม่ถอดตู้ก็พอ จริงไหม ตู้แอร์อุดตัน สาเหตุเกิดจากฝุ่นละออง และวัสดุนานาชนิด เช่นเส้นด้าย เส้นใยจากเสื้อผ้า พรมปูพื้น เส้นขนจากสัตว์ และเส้นผมจากคน สิ่งเหล่านี้จะปลิวมากับอากาศ และถูกพัดลมดูดผ่านคอยเย็น สะสมในตู้แอร์ที่เปียกอยู่เสมอเป็นแรมปี คราบจึงติดฝังแน่น และไม่มีทางหลุดได้ถ้าไม่ถอดตู้มาล้าง เรื่องกลิ่นเหม็นอับในระบบแอร์รถยนต์ นับเป็นปัญหาดั้งเดิมที่คนใช้รถเมืองร้อนอย่างเราต้องพบเจอ ล่าสุดเพื่อนผมคนหนึ่งมีปัญหาเดียวกันนี้ จึงนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการยี่ห้อรถยนต์ที่ใช้อยู่ ศูนย์แนะนำให้ล้างตู้แอร์แบบไม่ต้องถอดตู้ โดยอ้างว่าสะดวก และไม่ต้องรื้อคอนโซลซึ่งอาจจะเกิดความเสียหายได้ เมื่อนำไปใช้ ปรากฏว่ากลิ่นอับเบาบางลง แต่ก็ยังไม่หายขาด จึงตัดสินใจเข้าร้านซ่อมแอร์รถยนต์ ซึ่งแนะนำให้ถอดตู้ออกมาล้าง พบว่ามีคราบสกปรกมากมายหลงเหลืออยู่อีกด้านหนึ่งของตู้แอร์ ซึ่งเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับที่ล้างครั้งแรก ทำให้มีคราบสนิมหลงเหลืออยู่ ผมจึงขอยกกรณีเพื่อนผม เป็นกรณีศึกษาครับ ถ้าอยากจะล้างตู้แอร์ที่ยังไม่เกิดการอุดตันให้สะอาดขึ้น สามารถล้างโดยไม่ต้องถอดตู้ได้ครับ แต่คำถามคือจำเป็นต้องล้างหรือเปล่า ระบบแอร์ในรถยนต์นั้น วิศวกรไม่ได้ออกแบบให้สามารถถอดตู้แอร์ออกมาล้างได้ง่ายๆ เหมือนระบบอื่นๆในรถ เพราะตู้แอร์เป็นระบบปิด ต้องมีท่อน้ำยาเชื่อมเข้าออกตลอดเวลา และห้ามรั่วไหลเด็ดขาด อยู่ในพื้นที่จำกัด ถ้าดีไซน์ให้ถอดง่าย เห็นทีจะไม่คุ้ม เพราะตามหลักการแล้ว ตู้แอร์ไม่ได้อุดตันกันง่ายๆ ต้องใช้เวลานานหลายปีถึงจะตัน ซึ่งบางคันก็เกือบ10 ปีเลยนะครับ บางคันตู้แอร์รั่วก่อนที่จะตันซะอีก ถ้าเราหมั่นทำความสะอาดภายในรถเป็นประจำ จะช่วยได้มากเลยทีเดียว สาเหตุหลักที่ทำให้ตู้แอร์อุดตัน เป็นเพราะฝุ่นละออง และวัสดุนานาชนิด ที่ถูกพัดลมดูดผ่านคอยเย็นในตู้แอร์ ที่เปียกอยู่เสมอจากการกลั่นตัวของไอน้ำในอากาศ สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้จะค่อยๆสะสมทีละน้อย เปียกบ้าง แห้งบ้าง ทับซ้อนกันเป็นแรมปี ทำให้คราบติดแน่นเป็นชั้นหนา การล้างแบบไม่ถอดตู้ จึงไม่มีทางเอาสิ่งสกปรกออกได้หมดครับ จะพึ่งแค่ท่อระบายน้ำเส้นเล็กๆคงไม่พอ เพราะลำพังเศษเส้นผมเล็กน้อย ก็ทำให้ท่อตันได้อยู่แล้ว ที่สำคัญมันล้างได้เพียงด้านเดียวเท่านั้น อีกด้านก็ยังเลอะเกลอะกรังอยู่ดี ดังนั้นถ้าอยากล้างสิ่งสกปรกให้หมดจดจริงๆ ต้องถอดตู้มาล้างเท่านั้นครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ